เท็ดดี้อยากไปเที่ยวเหรอ เท็ดดี้ไปไหนเท็ดดี้ไปทำงานกับป๊ากับมีด้วย เท็ดดี้ไปออฟฟิศไปทำงานด้วยรอป๊าซื้อกล่องก่อนซื้อกล่องก่อน แล้วก่อนนะมาแล้วมาแล้ว ป๊ามาแล้วมาแล้ว ใครมาเปิดประตูรถ ใครมาเปิด บอกมานะ ใครมาเปิดประตูรถ ไปไหนมา <laughs> ไปไหนมา
ไม่เห็นอ่ะ
นั่ง ดูด้วยรถจะออกแล้ว แล้วนอนไม่ได้นอน <laughs> เที่ยวอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวไปนอนที่นนนะ
เป็นเด็กติดเที่ยวอ่ะ
<laughs> ไม่ยอมหลับอยู่ หลับ นะหูก็ดี
มันก็นอนไปพักแล้วตอนนี้
อยากรู้อีกนะ ชายน้อยอยากรู้ไปหมดเลย เนี่ย ดูข้างทางด้วยชมวิว
อยู่ดีนะสไลด์มัน ฟันหักเลย
ยืน <laughs> ไม่ยืนหรอกแต่เนี่ยนั่งแล้วเห็นไหมเอาตัวรอดได้ไม่ต้องกลัวปะ ไม่ยืนหรอกแต่รถกลับไปเร็วเนี่ยตาชาปุ๊บจะยืน ชายน้อยรู้จัก ดูแลตัวเอง <laughs> นั่งแล้ว
จริงๆกำลังคิดว่าปริ้นนะ ไม่ต้องเขียนนะไหมปริ้นเอาได้ไหม